เกาละนะครับน้องเบนเกาลัดเยาวราชหรือจะสู้เกาลัดหรือจะสู้เขารักตัวเองนะหรือจะสู้เขารักตัวเองนะ แก้ว วันนี้เราจะมากินเกาลัดครับผม ผมว่าหอมอร่อย สมคำล่ำลือไหมก็ไปดูกันนะครับผม เกรดเอนะ จวดจวดนะครับพี่น้อง นะมาดูวิธีการแกะกันครับ หอมแน่นอนนะ หอมหอม โอ้ นี่ครับ นี่ลูกมันเป็นอย่างนี้ครับผม เกาลัดครับผม เขาว่าน่าจะเกาลักเตนะมากกว่านะ
เขาว่าน่าจะเการักเตนะมากกว่า
นะครับ <laughs> แก้ว
ทำน้องฝน
โอ้นี่วิธีการแกะ แกะเกาลัดครับผมต้องมีไม้นี้ฮะ นี่ฮะ นี่ โอ้มีไม้สั่นเลยครับผม ร้อยเลยฮะ โอเคจวด